ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ สองร้อยสิบสอง นะคะ ในวันนี้จะมาชวนคุยถึงวิธีสร้างวินัยให้กับตัวเองอีกครั้งกันค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ก็เหลือเวลาอีก สาม เดือนก็จะหมดปีนี้แล้วนะคะ ก็เลยกลับไปเช็คเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ว่ามันมีอะไรที่เราทำไปแล้วบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำหรือว่ายังทำไม่สำเร็จนะคะ สิ่งที่ตั้งใจทำเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็เพิ่มความสุขให้ตัวเอง เก้า ข้อที่เราตั้งไว้เนี่ยนะคะ ทำสำเร็จไป หก ข้อ เหลืออีก สาม ข้อที่ยังทำไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็เหลืออีกแค่ สาม เดือนแล้วเนี่ย ก็อยากจะฮึด สาม เดือนสุดท้ายนะคะ ในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเอมเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ย การออกกำลังกายสม่ำเสมอของเราเนี่ยนะคะ มันก็คือการที่เราออกกำลังกาย ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะออกกำลังกายได้แค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าบางสัปดาห์ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็มี ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยมันแบบอาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะแบบรู้สึกโอ๊ยแค่ถึงบ้านก็แทบคลานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้หาข้ออ้างในการไม่ออกกำลังกายนั่นเอง ก็เลยคิดว่าอ่ะถึงเวลาแล้วที่อยากจะกลับมาดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่อยากจะออกกำลังกาย อยากจะกลับมาดูแลตัวเองเนี่ย ก็เกิดจากการที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการอ่านหนังสือชื่อ Energize นั่นเองนะคะ ซึ่งเอมพูดไปแล้วใน episode ที่ สองร้อยสิบ นะคะ ใครที่สนใจก็ลองตามไปอ่านได้เลย ซึ่งมันก็เลยทำให้เราอยากจะเพิ่มการขยับตัวเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการนะคะ ที่จะทำให้เราลุกขึ้นกลับมามีวินัยกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มกันเลยข้อแรกนะคะ ใครที่มีเป้าหมายอยู่แล้วเนี่ย ก็ลองทบทวนเป้าหมายของตัวเองก่อนว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ เพราะเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันมีเป้าหมาย มันจะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับเราอย่างไร แล้วทำไมเราถึงต้องลงมือทำสิ่งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ เราก็สำหรับส่วนตัวของเอมอะ เอมก็มาทบทวนเป้าหมายของตัวเองก่อนนะคะ คือแม้ว่า เราเนี่ยพื้นฐานเราก็ยอมรับว่าเราอาจจะเป็นคนขี้โรคป่วยง่ายนะคะ แต่เราก็อยากจะแข็งแรงขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเองก่อนที่จะมาขยันออกกำลังกายนั่นเองนะคะ แต่คุณผู้ฟังท่านไหนที่แบบเอ้ยยังไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ก็อาจจะลองเขียนนะ stage นี้หรือว่าที่ขั้นตอนนี้เลยนะคะว่าเป้าหมายที่คุณผู้ฟังจะทำสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร แล้วมันมีความสำคัญกับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน เราถึงอยากจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ เราอยากถึงอยากจะสร้างวินัยให้กับตัวเองในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อสองก็คือ ทำให้สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา อย่างในกรณีของเอมเนี่ยนะคะ ก็คือทำให้การออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันไปเลย แล้วก็ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำให้เป็นนิสัย ซึ่งเอมอะมองว่าการออกกำลังกายอะมันก็เหมือนการกินข้าวทุกสามมื้อ วันหนึ่งเราทานข้าวสามมื้อ ออกกำลังกายหนึ่งมื้อนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราจำเป็นที่เหมือนแบบเหมือนการกินข้าวอ่ะ เมื่อถ้าเรากินข้าวได้ เราก็ควรจะออกกำลังกายได้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน และเมื่อเราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นนิสัย แม้ว่าเราจะห่างหายไปเราก็อยากจะกลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิมด้วยการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เอมักจะบอกตัวเองเสมอก็คือ ฉันคือคนที่บอกรักตัวเองผ่านการออกกำลังกายนั่นเองนะคะใครไม่รักเราไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องคอยบอกรักตัวเอง ผ่านสิ่งที่ดีๆที่เราอยากจะทำให้ตัวเองนะคะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Seven Ways to Gain Self-Discipline นะคะ ซึ่งมาจากใน medium dot com นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีวินัยสร้างวินัยเนี่ย ก็ต้องพาตัวเองไปยังจุดที่มีคนคอยให้กำลังใจ หรือว่าห้อมล้อมตัวเองไปด้วยคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ระหว่างทางมันก็ไม่เหงาจนเกินไปนะคะ อ่ะ อันนี้เอ็มว่ามันก็ดีนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกคนเดียว หรือเราทำสิ่งนี้คนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะรอด มันจะต้องมีคนคอยฉุดคอยลากเราให้ตั้งใจทำขยันทำสิ่งนี้แล้วก็มีวินัยกับสิ่งนี้ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณผู้ฟังนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ เป็นเหมือนกันกับเอ็มคือชอบออกกำลังกายที่บ้าน อันเนี้ยเรารู้สึกว่าการออกกำลังกายที่บ้านก็คือเราก็ต้องแบบ control ตัวเอง ฝึกวินัยตัวเองล้วนๆนะคะ สิ่งที่เอ็มทำแล้วก็พยายามสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองก็คือการหาคุณครูหรือว่าหาเทรนเนอร์นะคะ ที่เขาทำให้เราอยากจะออกกำลังกายกับเขาทุกๆวัน เพราะว่าเขามีคลิปที่ไม่น่าเบื่อ มี step การสอนที่มันชัดเจน เราเข้าใจเราชอบสไตล์การสอนของเขาในแบบนี้ หรือว่ามีน้ำเสียง มีโทนอะไรต่างๆ ที่เราคิดว่า เฮ้ย มันถูกจริตเรา มันแบบ มันใช่นะคะ แล้วมันก็จะทำให้การออกกำลังกายของเราในทุกๆวันอ่ะ มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะที่อินมากๆ แล้วก็ฝึกเกือบทุกวันก็คือฝึกโยคะกับคุณครูเบียร์นะคะ ซึ่งในช่อง YouTube ก็คือสุขสบายโยคะนั่นเอง ครูเบียร์เนี่ยนะคะ ก็จะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน เข้าใจง่าย แล้วก็เห็นภาพแม้ว่าเราจะไม่ได้คอยมองคุณครูในคลิปตลอดเวลาเนี่ย แต่ด้วยการสอนที่เป็น เป็นขั้นเป็นตอนมีสเต็ปที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราสามารถจะติดตามแล้วก็ฝึกท่าต่างๆได้ไม่ยากนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่อยากจะเป็นแบบฝึกโยคะใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยการฝึกกับคุณครูเบียร์ก็อาจจะค่อนข้างยากแล้วก็หนัก เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ต้องลองเช็คดูก่อนว่า เฮ้ยคลิปของคุณครูที่เอ็มแนะนำไปเนี่ยเขาเหมาะสมกับการออกกำลังกายของคุณผู้ฟังหรือเปล่านะคะ อ่ามาฝั่งทางคุณครูที่เป็นคุณครูต่างชาติบ้างนะคะ เอ็มก็ฝึกกับคุณครูอีกคนนึงชื่อว่า Charlie Follows Yoga นะคะ อันนี้ก็เป็นสายฝรั่งเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการสลับคุณครูไทยบ้าง คุณครูต่างชาติบ้างเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบมีความหลากหลาย แล้วก็วิธีการของคุณครูแต่ละคน เขาก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกๆวันนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบ ไม่น่าเบื่อจนเกินไป แล้วอีกเทคนิคหนึ่งที่เอมใช้นะคะ ก็คือว่าพอเอมออกกำลังกายหนึ่งคลิปจบแล้ว เช่น ห้าสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อจากนั้นนะคะ เอมก็จะลองหาคลิป ออกกำลังกายที่เราสนใจและที่เราแบบ อุ๊ย วันนี้เราออกกำลังกายขาไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปพรุ่งนี้เราอาจจะอยากจะฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรง เราก็จะไปหาคลิปที่มันแบบ เกี่ยวข้องหรือว่าคลิปที่เราคิดว่า เอ้ย อันนี้น่าสนุกจังนะคะ สำหรับในวันพรุ่งนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องคิด เราจะได้แบบพร้อมเลย แล้วก็กดเซฟหรือว่าดาวน์โหลดเอาไว้สำหรับการฝึกในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะลดภาระในการตัดสินใจว่าออกดีไม่ออกดี เพราะว่าจริงๆเราตัดสินใจไว้ตั้งแต่วันนี้แล้วว่า ออกจากพรุ่งนี้เลือกคลิปนี้เลยนะ อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ซึ่งมันก็จะ relate กับข้อที่สี่ที่เอมกำลังจะพูดเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือกำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือสิ่งที่ทำให้เราขี้เกียจหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราไขว้เขว ซึ่งสิ่งนี้มันยากมากนะคะ เพราะว่าเมื่อใจเรามันรู้สึกว่าเราไม่อยากออกกำลังกายมันเหนื่อยเกินไปมันท้อเกินไป โอ๊ยวันนี้สารพัดสารเพจะมีข้ออ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการกำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง หรือว่าทำให้เราไขว้เขวหรือว่าทำให้เราขี้เกียจเนี่ยมันเป็นคีย์สำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ย มีวินัยในการทำสิ่งสิ่งนั้นได้นะคะ อย่าง ที่เอ็มยกตัวอย่างก็คือการออกกำลังกายเนาะ หลายคนก็แบบขี้เกียจหยิบชุดออกกำลังกายก็มีเหมือนกันนะคะ ข้ออ้างแบบนี้ว่าโอ้ขี้เกียจปวดลิ้นชักขี้เกียจจะหยิบชุดออกกำลังกายออกมาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมชุดออกกำลังกายเลยค่ะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จวันนี้แล้ว เราก็เลือกชุดออกกำลังกายสำหรับสำหรับวันพรุ่งนี้ไปเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบ ต้องออกไหมนะพรุ่งนี้ต้องตัดสินใจอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเลยนะคะ ก็บอกไปเลยว่าออกกำลังกายจ้ะนะคะ อีกแบบนึงที่เอมทำก็คือว่า เดิมเนี่ยอาจจะออกกำลังกายในมุมอื่นๆ แต่ถ้าเราอยากจะได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้น เราอาจจะจัดมุมออกกำลังกายของเราให้มันหลากหลายให้มันน่าสนใจ แล้วก็ปูเสื่อไว้รอเลยนะคะ มีเหมือนกันนะคะที่วันไหนที่เอมแบบขี้เกียจมากๆอ่ะ แม้กระทั่งจะแค่คลี่เสื่อโยคะออกมาฝึกอ่ะ ก็ยังแบบ มันหนืดมาก มันแบบ มันไม่อยากออกเลย ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิด ไม่ต้องออกแรงอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเราเตรียมเสื่อโยคะ ปูเสื่อโยคะไว้รอสำหรับการออกกำลังกายแล้วนั่นเองค่ะ และเราอาจจะเพิ่มความแบบน่าสนใจ เพิ่มแรงบันดาลใจในมุมออกกำลังกายของเรา ถ้าในกรณีที่เราเป็นคนออกกำลังกายที่บ้านเหมือนกันนะคะ อย่างเอมเนี่ยบางทีเอมก็เปลี่ยนมาออกกำลังกายใกล้ๆสวนเล็กๆที่บ้านนะคะ หรือว่าเพิ่มกลิ่นที่มันแบบทำให้เราสดชื่น เป็นกลิ่นที่เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อยากจะอยู่ในมุมนี้ อยากจะออกกำลังกายในมุมตรงนี้ของเราที่เราแบบเลือกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เอมแบบ เออ มีแรงบันดาลใจในการที่จะมีวินัยในการออกกำลังกายต่อไปนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือหลังจากที่เราออกกำลังกายสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องไม่ลืมที่จะ self care แล้วก็ให้รางวัลกับตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งอ่ะอย่างตัวอย่างที่เอ็มเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยนะคะ ก็คือเช่นออกกำลังกายเหนื่อยๆ เหงื่อโทรมๆเนี่ยนะคะ การได้ดื่มน้ำแบบเย็นๆชื่นใจนะคะ หรือว่าได้อาบน้ำเย็นๆ หรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยออกกำลังกายแล้วเรามีการปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อยเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอาบน้ำอุ่นให้มันแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บอาบน้ำแล้วสดชื่น จากนั้นเราอาจจะแบบเพิ่มรางวัลให้กับตัวเอง เช่นแบบนวดตา กัวซา มาร์กหน้านะคะ หรือว่าบำรุงผิวอะไรต่างๆ เป็นการบอกรักตัวเองว่าอ่ะเหนื่อยมากและมาผ่อนคลายกันหน่อยนะคะ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นการฟังเพลงสบายๆ ทำให้เราผ่อนคลายทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ ก็อาจจะเป็นการให้รางวัลตัวเองแบบนี้ ซึ่งมันไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายเลยนะคะ สำหรับการให้รางวัลตัวเองแบบนี้ หรือว่าใครหลายๆคนอาจจะโอ้รู้สึกว่าเฮ้ยออกกำลังกายมาตึงๆ อาจจะแบบคลายด้วยอโรมาออยล์นะคะ หรือว่าจะทายานวดที่มันมีกลิ่นหอมสบายๆ ทาแล้วก็โอ้ มันไม่ได้แบบเจ็บ มันไม่ได้ปวด มันไม่ได้เมื่อยจนเกินไปนะคะ ก็เป็นการให้รางวัลตัวเองอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งมากกว่านี้นะคะ เอมก็สำรวจตัวเอง ลองดูพฤติกรรมของตัวเองก็คือ หลังจากที่เราออกกำลังกายหรือว่ากลับมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้เชิงบวกที่ได้กลับมานั่นก็คือ เราจะเริ่มกินอย่างมีสติมากขึ้นค่ะ การกินอย่างมีสติมากขึ้นก็คือ เราจะลดอาหารขยะที่เรารักมากๆลง เวลาที่เราอยากจะกินของทอดของมันน่ะ เราจะแบบ หืม กว่าหนึ่งชั่วโมงที่เราออกกำลังกายมา อ่ะ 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 ไม่กินดีกว่า ไปกินอะไรที่มันสุขภาพดีกว่า ดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ซึ่งเอมชอบนะ กับผลพลอยได้นี้ หรือว่าบางทีพอเราเลี่ยงอาหารแล้วบางทีเราก็ อืม ถ้าเราทำกับข้าวทานเองก็จะยิ่งดี เพราะเรารู้ว่าเราอยากจะทานผักอะไรใส่อะไรเข้าไปนะคะ ก็เป็นการบอกรักตัวเองอีกแบบนึงเหมือนกัน ว่าแบบ อืม ไหนๆก็ออกกำลังกายแล้วก็กินดีเสริมไป แล้วยิ่งเราเห็นพัฒนาการของร่างกายเราว่า เฮ้ย เราเริ่มแข็งแรงมากขึ้น เราเริ่มมีกล้ามเนื้อ พุงเราเริ่มยุบนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เรามีแรงบันดาลใจ อยากจะมีวินัยในการออกกำลังกายหรือการทำสิ่งนั้นๆ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่หกนะคะ พอเราแบบอินมากๆ เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเริ่มเข้าสู่วงจรของการมีวินัย เราก็ต้องเพิ่ม challenge ให้ตัวเองมากขึ้น หรือเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองมากขึ้น ด้วยการพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างต่อเนื่อง หรือว่าต่อยอดจากสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะคะ เช่นเวลาที่เราออกกำลังกายไปสักพักนึงแล้วอะ เราก็จะพบว่ามันมีท่าบางท่าที่เราทำไม่ได้ หรือเรายังทำได้ไม่ดี หรือเรายังแบบห่างไกลจากแบบโอ้ยคำว่าท่าที่สวย ท่าที่ดี ท่าที่ถูกต้อง หรือว่าบางทีเราทำท่าบางท่าแล้วแบบ เฮ้ยมันปวดมันเมื่อย เราทำผิดหรือเปล่านะคะ มันก็จะทำให้เราอะอยากจะศึกษาเพิ่มเติม อยากจะฝึกเพิ่มเติม แล้วก็บางทีเราอาจจะลองทำรีเสิร์ชหาคลิปที่แบบ เอ๊ะ ทำไมทำท่านี้แล้วมันทำไม่ได้ คนอื่นเขาทำยังไงกัน ก่อนที่จะฝึกท่านี้เขาไปฝึกท่าไหนกันมาก่อน เราถึงจะทำท่านี้ได้นะคะ มันก็จะทำให้แบบ อ่า บางคนก็ชอบศึกษาหาความรู้เป็นสายเรียนรู้ ก็จะทำให้รู้สึกว่าสนุกกับสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มเติมด้วยการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เราชอบนะคะ หรือถ้าคุณผู้ฟังแบบอยากจะสร้างวินัยในเรื่องอื่นๆ ก็อาจจะทำให้เราอยากจะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆที่เราสนใจก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราอะเพิ่มความสนุกเข้าไป แล้วก็เพิ่มความท้าทายเข้าไปอีกนะคะ มันก็ยิ่งสนุกแล้วมันก็ทำให้วงจรของการสร้างวินัยเนี่ยมันสนุกแล้วก็ไม่ได้ฝืนใจตัวเองมากจนเกินไป และข้อสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราทำมาทุกข้อแล้วเนี่ย เมื่อทำสำเร็จในแต่ละครั้งในแต่ละวัน ก็อย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเองเมื่อทำได้สำเร็จด้วยนะคะ ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นยิ้มให้กับตัวเองนะคะ หรือชื่นชมตัวเองกอดตัวเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเก่งมากนะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจด้วยการแบบ ขอบคุณตัวเองผ่านการลงสตอรี่นะคะ แบบโอ้ยวันนี้ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว โยคะ time หรือว่า cardio หรือ bodyweight time อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกภาคภูมิใจว่า ทำสำเร็จแล้วนะคะ ได้ mark ความสำเร็จของวันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วในสตอรี่ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงเนาะสำหรับใครที่เป็นสายโซเชียล อันนี้ค่ะมันก็ apply ได้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะฝึกวินัยในเรื่องไหนบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบ การเก็บเงินให้มากขึ้น หรือว่าการอยากจะเรียนรู้ skill ใหม่ๆ ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็เอาไป apply ดู ซึ่งแน่นอนนะคะ มันก็จะมีบางช่วงบางเวลาของชีวิตที่แบบบางวันเราขยัน บางวันเราขี้เกียจ บางวันเราเหนื่อยเกินไป บางทีมันก็ไม่ต้องแบบบังคับตัวเองขนาดนั้น อนุญาตให้ตัวเองได้พักได้ แต่อาจจะพักไม่เกินหนึ่งวัน เพราะว่าถ้าเกินหนึ่งวัน มันก็จะพักสองวัน สามวัน และสุดท้ายเราก็ต้องมาเริ่มวงจรของการฝึกวินัยกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันยากนะคะ กว่าการที่เราจะพาตัวเองกลับมาในวงจรของการมีวินัยได้เนี่ย มันยากมาก มันต้องใช้ทั้งพลังใจแล้วก็พลังกายในการลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นการเว้นให้น้อยๆ แล้วก็พยายามทำให้ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ มันอาจจะแบบ เหนื่อยในช่วงแรก แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆ และจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ไม่ฝืนตัวเองมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็หวังว่า episode นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่แบบ มานั่งทบทวนตัวเองแล้วก็ วินัยหายวินัยหดนะคะ ยิ่งพอวันเวลาผ่านไป ความฮึดสู้ ความแบบมีพลังในต้นปีมันก็ได้เลือนหายไปไม่เป็นไรนะคะ เรายังเหลืออีกสามเดือนให้ได้กลับมาฮึดสู้สร้างวินัยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หวังว่า episode นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy นะคะ ถ้าใครมีวิธีการสร้างวินัย สร้างพลังใจในการแบบกลับมาสร้างวินัยดีๆให้กับตัวเองเนี่ย ก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity หรือว่าจะมาแบ่งปันนะคะ กันใน Direct Message ของ Keep Me Busy Podcast Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับ episode นี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ